โหลเลโลเมื่อคุณเล่นเกมนี้กากเกินไป แล้วคุณขอนำเสนอ mod ที่สามารถกลายร่างเป็นตัวอะไรก็ได้ที่คุณฆ่าไปแล้ว แล้วดูซิว่ามันยังจะกากอีกไหม
เป้าหมายของเราก็คือจบ Ender Dragon นะฮะ เรียบร้อยเรากลายเป็นปลาได้ กลายเป็นปลาเลย กลายร่าง มานี่มานี่มานี่กัด นี่เรียบร้อยเรากลายเป็นแมงกะพรุนแล้วเป็นแมงกะพรุนดีกว่า เลือดเยอะกว่าปกตินิดหน่อยกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิมเรียบร้อย ว่าไงครับว่าไงว่าไงเรียบร้อย ได้ ค่อยๆกลายเป็นแกะ สวัสดีเพื่อนเราพวกเดียวกันเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ใช่เหรออ๋อมันเป็น มีสีอื่นด้วย โอ้ยเราเป็นคนดำ
What?
ไม่ใช่เราเป็นแกะดำ โอ้เป็นคนดำเฉยเลย เปลี่ยน ขาวหรือว่าดำแน่นอนเป็นคนดำ ไม่ใช่คนแกะพูดหลายรอบแล้วเฮ้ยเรียบร้อยอันนี้มัน หมูไหน นี่หมูพวกเดียวกัน นี่อาสลามเลกุมไปเลย โอ้ย เหล็กมาถึงก็ได้เหล็กเลยแต่ว่าไม่มีที่ขุดมัน ที่ค้าไปไหนละ ถ่านด้วยว่ะ เฮ้ย โอ้ยไอ้ชี้เกือบเรื่องเขาผมอยากบินได้ แบทแมน กลับมา ได้แล้วได้แบทแมนมาแล้วแมน โอ้เลือกแค่นี้ เรียบร้อย monster เรียบร้อยได้เป็นซอมบี้แล้ว
A few moments later.
โอ้ยโอ้กูตาย โอ้กูตาย เอายิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้วโอเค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  โอเคโอเคโอเคค่อยค่อยค่อยโอ้ย หมา เอ้า ทีเดียวเลย หมาน้อย อุ้ยเรือโอ้ยโลมานี่หว่า เรียบร้อยได้ตัวละครที่ ว่ายน้ำไวที่สุดในเกมนี้แล้ว อ๋อ
โอ้โห เรียบร้อย โอ้ยมีของอะไรเลยโอ้ นี่ไงโอ้ชุดเกราะ เคิร์ด เอามาทำไม เห็นเกาะใหญ่ไม่มีเลยโอ้ยงัวเอาได้งัวยังวะยังนี่เอาวัว ร้อยได้วัวมาแล้ว เอ้ยไบโอมหิมะเหรอ โอ้ยถ้ำโอเคเข้าถ้ำนี้กัน ไหนดูสิ พวกเดียวกันครับพวกเดียวกันครับ ตีกันไหมครับเราพวกเดียวกันนะ ตีไหม ไม่ตีไอ เอาเรื่องเลยอย่างนี้ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนสับเพื่อนไม่ตีด้วยเรียบร้อย ลงถ้ำอย่างสบายใจ ร่างกายของนายฉันขอได้ไหม เรียบร้อยได้ร่างกายคู่ เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยใช้หาโอกาส ได้โอกาสใช้แล้ว น่าได้ซื้อลูกอะไรวะเมาส์ใหม่จริงนะ นี่นะไม่มีนี่หว่า ใครกลัวเป็นมุมแล้วโอ้ย สึก เรียบร้อย เลือดยังโอ้โห อย่างน้อยเลือดมันก็เยอะกว่าแล้ว ค้างคาวแล้ววะ แต่วิธีการบินนี่เหมือนกันเลยเป๊ะเลยกด spacebar หลายรอบเลย ฟ้าขึ้นไปเลย เฮ้ยโอ้โห เห็นเราอะ เฮ้ย ยิบ ไปแล้ว จุดไฟ เรียบร้อย ไปแล้วบุกนรก โอ้ กดปุ่มผิด ขวานหายเลยเรียบร้อย มันเดินน้ำได้เดินลาวาได้ดีกว่า ขอ ชักตัววะ ขอตัวเล็กตัวเล็ก มานี้ เรียบร้อย ได้เป็นสลามแล้วได้เป็นสลาม เรียบร้อย โอเคโอเคโอเค ไม่เอา ขออนุญาต เปลี่ยนเลือดนี้มันน้อยเกินไป มันน่าหวาดเสียวเกินเลย อย่าอย่า อย่า อย่าอย่า โอ้ โล่ง
1 hour later.
Skeleton เหมือนเดิม ทีนี้ก็หา Enderman ยังไงแล้วก็เอาดูตามไปจบเกมอยู่ดีมา ตีอย่างแรงเนี่ย โอ้ได้ Enderman มาแล้ว โอเค ชิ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  เออมันแรง สองอัน เกือบตายไอ้เหี้ย เป็นอย่างนี้ดีกว่า skeleton ดีกว่า น่าจะสบายกว่าเยอะเลย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่ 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 กูตกลาวาแต่ ไอ้เหี้ย ก็ได้มีตัวช่วยแล้วกูยังกากได้ขนาดนี้เลยเหรอ เออเฮ้อ